ขึ้นบันไดไปครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทางขึ้นไปไหว้พระ วัดป่าภูผาสูงครับ ตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาทางวะภูแก้วเก้าโล ถนนสะดวกสบายวิ่งสบายรถเล็กรถใหญ่เข้าได้หมดครับ มีที่จอดรถกว้างขวาง เข้าอุโมงค์มาครับ เข้าอุโมงค์มาครับ เราขาลงให้เขานับขั้นบันไดให้นะครับมีกี่ขั้นแน่ครับ โอ้ น่าจะเสียงไม้แท้ๆนะเนี่ย เกิ้งเกิ้ง อลังอลังการงานสร้างเลยครับ
ให้ยายยัง
อลังการงานสร้างนะครับ
หน้าทางนี้
อลังการงานสร้างนะครับ สถาปัตยกรรม มืออาชีพ พระจอมผา หินทรายเขียว แรกเลยครับแรกครับแรก แรกครับที่แม่ชีนั่งอยู่ครับ เราบูชาไปแล้วในองค์หนึ่ง ครั้งที่แล้ว ที่ล่วงไหอีกเนี่ยเกิดได้พระนี่ไปจะเอารถไหลใส่เคนยกเนี่ย พูดเล่นดอก สวย มาอยู่ได้เป็นวันน่ะ
สวยมาก
คนที่มาทำบุญนะอยู่ได้เป็นวันเนี่ยนางมันเย็นมันไม่ร้อน สวยมากนะครับดู สูงมากนะครับสถาปัตยกรรม วัดป่าภูผาสูงครับ ตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา รถใหญ่รถเล็กเข้าได้หมดครับทางสะดวกครับมาทางว่าภูแก้วครับเลยว่าภูแก้วขึ้นมาเก้ากิโล มาทำบุญกันครับมาทำบุญกัน ลุงป่องมงคลโคราชครับมาทำบุญสงกรานต์ครับ สงกรานต์วันสุดท้ายแล้ววันที่สิบห้า แต่เขาให้เล่นเป็นเดือนแหละครับคนไทยก็เล่นแค่สามวันนะครับ โอ้อลังการเลยเนาะอย่านางเนาะ เราบูชาไปแล้วองค์หนึ่งนะเนี่ยอยู่ข้างนอก
ใช่
ขาวๆ
ใช่
เย็นครับมาไม่ร้อนเลยมาทำบุญแล้วมีความสุขครับ ได้ท่องเที่ยวไปด้วย ชมวิวบนยอดเขา ที่จอดรถสะดวกร่มเย็นเป็นสุข เฮ้ยยายไม่ได้มาไม่เห็นไหมเนี่ยเขาเสร็จเพิ่งเสร็จเขาเพิ่งเปิดครั้งที่แล้วยังที่เรามายังไม่เปิดที่เราบูชาพระไปอ่ะ
เสียดายยาย
เรายังเขายังไม่เปิดให้เข้า
จริงๆวันนั้นน่ะวันเกิดที่ตันน่ะตั้งใจจะพายายมานี่แต่จะฝนมันตก ใช่ไหมล่ะ
เมื่อเราเราเราไม่ได้เข้าครั้งที่แล้วก็สร้างไม่เสร็จเราไปไปหยุดตรงกุฏิแม่ชีที่เราไปบูชาพระแล้วก็เข้านู่นเลย เข้า
แล้วที่ตันมาด้วยมากับที่ตันมากับลูก
มาไหมมา
มาที่ตันตอนนั้นก็ยังไม่เกิด
อ๋อที่เราบูชาพระไปองค์หนึ่งอ่ะใช่ไหม
เขากำลังทำ ใช่
องค์ขาวๆอ่ะ ไม่ใช่เจิมก็มาหรือเปล่าวะไม่
ไม่มาไม่
ได้มา
ไม่มาเรามาสี่คน
เออ ล่าสุดปีอะไรปีที่แล้วมั้งใช่ไหม น่าจะปีที่แล้วอ่ะ
ปีที่แล้วเลย
เมื่อปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเลยที่เรามา
ปีที่แล้วเขายังไม่เสร็จไม่ได้เข้า
เราไป
เราไปตรงนู่นตรงพระนอนพระอะไรพระนอนก็ยังไม่เสร็จทีนะที่เราไป
ไปพระนอน อืมที่เรามายังไม่เสร็จ
ตอนแรกเขาจะไม่ให้เข้าแล้วเขาเห็นตันจันมันมาเขาเลยให้เราเข้าใช่ไหมล่ะ ผมก็บอกผมมาบ่อยมาตั้งแต่วัดเป็นป่าอยู่เลยผมมาหาเสียงจอดรถนอนกันเนี่ย ในป่า ยังไม่ได้เทปูนเลยสมัยก่อนนะ ปีนเขามาลึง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  ชาวบ้านเขาบอกไปได้รถหาเสียงวิ่งได้ไม่ติดดอกไปเถอะว่ะ
กล่องทีวีทีวี ติดน้ำนะ ใบโป้ไป
มีลิฟต์ขึ้นไปปรับไฟเลยนะ
สวยมาก สวยงาม วัดป่าภูผาสูง สาธุ สาธุสาธุค่ะ สาธุ ขอให้ชีวิตลูกจงพบแต่ความเจริญรุ่งเรือง คิดปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้
เอาพรุ่งนี้เลยครับ